สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Home Trader by Coach Ann นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีซื้อเหรียญ USDT ใน Bitkub นะคะ ก่อนอื่นนะคะให้ทุกคนนะคะไปที่คำว่า Market นะคะ
แค่จี๊ดแหละ
จากนั้นเลือกเหรียญ USDT นะคะ
จืดอ่ะ
เพราะว่า dero ของเราจะใช้เหรียญ USDT ในการเทรด ต่อมานะคะกดที่คำว่าซื้อ
แล้วกินยังล่ะ
วันนี้เราจะซื้อทั้งหมด 1,000 บาทนะคะ ค่าเงินตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 36 บาทต่อ 1 เหรียญนะคะ
ตักผักกาดใส่หมูแต่ว่าดอกผักกาด
1,000 บาทของเราก็จะได้อยู่ที่ 27 เหรียญนะคะ
พะเยาได้ผัดคนละอย่างไง
ทุกคนก็กดที่คำว่าซื้อได้เลยค่ะ จากนั้นก็กดตกลงนะคะ
มันจะเข้มข้นกว่า
เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าตกลงนะคะ
อันนี้ใส่ทั้งปอดทั้งหมูเว้ยใส่เลยเว้ย
หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนนะคะกลับไปที่ wallet นะคะ หรือว่าที่กระเป๋าของตัวเองนะคะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาที่กระเป๋าแล้วนะคะก็ให้ทุกคนนะคะ
น้องก็จะแย่ติดแต่น้ำครับ
ทำการนะคะ
กลาง
เลื่อน ไปที่ตัวเหรียญ USDT นะคะ เพื่อไปเช็คดูว่าเหรียญที่เราทำการซื้อนะคะ ได้มาที่ตัว กระเป๋าของ USDT หรือยังนะคะ ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ 27 เหรียญนะคะ และนี่ก็คือวิธีการซื้อเหรียญ ใน Bitkub นะคะ เพื่อใช้ในการเทรดของตัวเว็บไซต์ของตัว dero นะคะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอการซื้อเหรียญไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ